เศร้าๆครึ้มพี่น้องเอ้ยเศร้าๆแดดเว้าผิดเว้าผิด สายมาเนี่ยครึ้มบาดที่นั่น ย่านฝนนำมาอยู่มื้อนี้เด้อฝนนำมาแน่ๆไปบ่รอดแท้พระประแดงสุขสวัสดิ์45เด้อ ฝนลงแน่ๆมื้อนี้ฝนลงแน่ๆมืดตึ๊ดตื้อ มันเอาจริงพี่น้องเอ้ยมันเอาจริงแล้ว ไม่ได้หลอกพี่น้องมันเอาจริงจริงมาจริงจริงครับผม มาจริงจริงมาจริงจริง ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกเอาจริงเอาจริงเอาจริง มืดตึ๊ดตื้อมืดตึ๊ดตื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊ดตื้อมืดตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อแล้ว มืดตึ๊ดตื้อมืดไปหมดแล้วอัปเดตสภาพอากาศวันนี้ครับ ครับหัวหน้า นกจับที่สายไฟก็มีเด้อนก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 ดูนกกันพี่น้องดูนกจับสายไฟก็มีเด้อ นกก็มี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  ขอให้ได้ลงหน่อยเถอะไม่มีอะไรหรอกครับ นกอีกตัวมันจับสายไฟอยู่ตรงนั้น ตัวนี้ไร้คู่ครับตัวนี้ไร้คู่ไม่มีคู่ไม่มีคู่ นกตัวนี้ไร้คู่ไม่มีคู่กับเขา แนบคำว่าฮักไปด้วยใช่ไหม ครับผม